กูโอ้ยไม่รู uh ้เลยตัวเมันรวยดูตัวดูดิรูดิไม่เกียนแปดแบบเนี้ไปเือกอมาได้แล้ว้าจะได้ลเฮ้ยไปดโอ้ยเเย้ย ่พตั้งเายอ่ะตั้งียตังยไนี่ไม่ตึงหรอเขงเงตั้งเงไตั้งหนึงทางนมาครับคุณไปช่วยปลนกตัดใจเลยนก่พวกเราว่าวันวันพเราจะมาทางวานน้นนี่วันพุนะพยายามอกนะจะพยายาม

เอาไอ้ตูนด้างเรือไปต่อท้ายเรือเบอร์สิบแปดด้างเรือยังน้างแล้วไปต่อท้ายเ,ยเรือเบอร์สี่เลยไปไปายเบอร์อีสี่